สวัสดีค่ะ พี่เก๋วาสนาพายเล็กนะคะ บรรณาธิการบริหารนิตยสารชีวจิตค่ะ วันนี้นะคะจะพาผู้ติดตามเพจชีวจิตนะคะ มาเยี่ยมชมศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหาร ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมศูนย์กันนะคะ ขออนุญาตแนะนำวิทยากรนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาพาเราไปเยี่ยมชมศูนย์ รวมทั้งให้รายละเอียดว่าศูนย์แห่งนี้นะคะ ผลิตอาหารหรือวิจัยอาหารอะไรที่ตอบโจทย์สุขภาพของผู้บริโภคนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.ลลนาค่ะค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเก๋ค่ะ ก็ดร.ลลนาธีระนุสรณ์กิจนะคะ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะคะ ด้าน นวัตกรรม แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท CPF นะคะ ก็ยินดีต้อนรับคุณเก๋มาที่ศูนย์ของเรานะคะ ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือผู้บริโภคเนี่ยเมื่อก่อนก็ ทานเท่าที่มีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้บริโภคก็จะอยากจะเลือกมากขึ้นว่าเขาอยากจะทานอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
variety ที่มีอยู่ในตลาดก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะพัฒนาสินค้าเนี่ยให้ถูกปากผู้บริโภคนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ healthy เช่นกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทาย
ค่ะ
เป็นเพราะเราเวลาเราพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพ มันมักจะไม่อร่อยอะค่ะคุณเก๋
ค่ะ
มันก็จะแบบโอ๊ยจืดบ้างหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
texture ไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
mouth feel ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นความท้าทายของนักวิจัยเราที่ศูนย์นวัตกรรมของเรานะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องพัฒนาอาหารเนี่ยที่มีความอร่อย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดีต่อสุขภาพด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะ
คือเราก็มี vision ของเรานะคะว่า
ค่ะ
เราอยากจะทำอาหารเนี่ยสำหรับทุกกลุ่มผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องวิจัยในเชิงลึกอย่างเช่นอาหาร ที่ maintain เราเรียกว่า maintain ก็คือ ทำให้สุขภาพของคนเนี่ยค่ะดีแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ก็คือ
ค่ะ
maintain ให้ร่างกายเขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ดูเรื่องอาหารที่ prevent
อื
นะคะ prevent ก็คือ
ม ค่ะ ป้องกันการเกิดโรคเนาะใช่ค่ะ
ค่าป้องกันการเกิดโรคนะคะการทำยังไงที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์มาแล้วก็ให้ผู้บริโภคทานแล้วก็
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีไม่เกิด
ไม่ป่วย
ค่ะไม่เกิดโรคต่างๆโรค NCD ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ มองไปจนถึง สำหรับคนที่สูงอายุนะคะหรือว่าที่เป็นผู้ป่วยอยู่แล้วเนี่ยค่ะเราจะมอบความสุขให้เขาได้ยังไงในการที่ทานอาหารของเรานะคะแล้วก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูร่างกาย
ค่ะ
นะคะในการที่
อืม
มีสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาเป็นผู้ป่วยหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่ดีสามารถมีอายุได้
อืม
ยืนยาวมากขึ้น
อืมค่ะ
นะคะ เราก็วิจัย ในสามมุมเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เป็นหลักนะคะ
อืม
คุณเก๋อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะในการพัฒนา Meat Zero เนี่ยค่ะเราจริงๆแล้วเราผนึกกำลังเลยนะคะไม่ได้แค่วิจัยในศูนย์ของเราเองพัฒนาในศูนย์ของเราเองนะคะเราก็ร่วมมือกับซัพพลายเออร์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้ร่วมงานกับ Asia Pacific Agri Food Innovation Summit ที่สิงคโปร์นะคะงานนี้เนี่ยทาง CPF เราก็ได้ให้โจทย์นะคะกับสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัททั่วโลกเลยนะคะว่า ทำยังไงที่จะให้สินค้า plant based เนี่ยค่ะมี texture มีรสชาติมี nutritional value ให้เหมือนเนื้อมากที่สุดนะคะเราก็ประกาศ
อืม
Innovation Challenge ของเราไปนะคะโอ้เราได้รับการติดต่อมาอย่างมากมายนะคะที่ ทั้งสตาร์ทอัพทั้งบริษัทเนี่ยก็มานำเสนอว่า เขาจะสามารถช่วยเราให้การ พัฒนาสินค้าด้าน plant based เนี่ยให้ดีขึ้นยังไงนะคะสตาร์ทอัพเหล่านั้นก็น่าสนใจมากมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานกับสตาร์ทอัพเหล่านั้นนะคะก็
อืม อืม
เป็นการผนึกกำลังกันทีเดียวเลยค่ะก็
ค่ะ
นอกจากทั้งภายในเราก็ร่วมมือกับสตาร์ทอัพแล้วก็ทางด้านซัพพลายเออร์ของเราค่ะ
อ๋อ วันนี้นะคะเก๋ต้องขอขอบพระคุณนะคะดร.ลลนานะคะธีระนุสรณ์กิจนะคะที่มาให้พานำชมเนอะเป็นการบรรยายพานำชมศูนย์วิจัยและพัฒนานะคะ
ค่ะ
CPF นะคะซึ่งแน่นอนว่าหัวใจสำคัญของศูนย์นี้นะคะเท่าที่เราได้ฟังดร.พูดนะคะคือทำงานผลิตอาหารนะคะด้วยหัวใจนะคะ
ค่ะ
ที่ต้องการจะส่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ดีที่สุด The best ที่สุดให้ผู้บริโภคนะคะที่สร้างความสุขแล้วก็ขณะเดียวกันก็ healthy ด้วยค่ะวันนี้ก็เก๋ขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปเยี่ยมชมศูนย์วิจัยหรือว่าองค์กรต่างๆที่ไหนอีกนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ